รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดอุตรดิตถ์ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 เศรษฐกิจจังหวัดอุตรดิตถ์ในเดือนกรกฎาคม 2566 บ่งชี้เศรษฐกิจจังหวัด มีสัญญาณขยายตัวร้อยละ 34.2 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ด้านอุปทานหรือการผลิตขยายตัวร้อยละ 49.5 สะท้อนจากภาคบริการขยายตัวร้อยละ 96.7 จากพื้นที่อนุญาตก่อสร้าง รายได้ของผู้ประกอบการค้าส่ง ค้าปลีก และการใช้ไฟฟ้าภาคธุรกิจ ภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 10.8 จากผลผลิตทุเรียน สุกร โคเนื้อ และกระบือ ภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ 7.1 จากภาษีสรรพสามิตการผลิตอุตสาหกรรม จำนวนโรงงานอุตสาหกรรม จำนวนแรงงานอุตสาหกรรม และทุนจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรม ด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายขยายตัวร้อยละ 14.8 สะท้อนจากการลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 51.6 จากจำนวนรถบรรทุกจดทะเบียนใหม่ ทุนจดทะเบียนธุรกิจใหม่ และจำนวนธุรกิจจดทะเบียนใหม่ การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 6.3 จากจำนวนรถยนต์นั่งจดทะเบียนใหม่ จำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ ปริมาณการใช้ไฟฟ้าของครัวเรือน และภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดค้าส่งค้าปลีก การค้าชายแดนหดตัวร้อยละ 16.4 เป็นไปตามความต้องการน้ำมันเชื้อเพลิงของสป.ลาวที่ลดลง การใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ 15.4 จากการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนลดลงร้อยละ 47 จากการเบิกจ่ายโครงการจัดสรรเงินอุดหนุนให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โครงการเขื่อนทดน้ำผาจุก โครงการพัฒนาทางและสะพานโครงข่ายทางหลวงชนบทสนับสนุนด้านคมนาคมและระบบโลจิสติกส์ เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อหดตัวร้อยละ 0.6 จากราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในอัตราที่ชะลอตัว ส่งผลให้หมวดอื่น ๆ ที่ไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่มลดลง และราคาของสินค้าสำคัญได้แก่ เนื้อสุกรและผักสดที่มีปริมาณผลผลิตเข้าสู่ตลาดมากขึ้น และน้ำมันพืชเนื่องจากต้นทุนวัตถุดิบลดลง การจ้างงานขยายตัวร้อยละ 1.7 จากจำนวนลูกจ้างในระบบประกันสังคมขยายตัวอย่างต่อเนื่อง